านมาเนี่ยเขาทำบุญที่วัดไหนยังไงกันบ้าง แล้วมาคุยกันนะครับว่าวันอาสาฬหบูชาเนี่ยมีเกร็ดอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
แบบถึงพริกถึงขิงถึงกระเทียมถึงพริกไทย <laughs> อย่างนั้นเลย
ค่ะ
ครับ
หิวเลยนะคะอ้าวไปลงใต้กันก่อนนะคะนครศรีธรรมราชค่ะแน่นอนนะคะวัดที่เรียกว่าคู่บ้านคู่เมืองนะคะเป็นศูนย์รวมคนเยอะมากเลยนะคะวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ
นี่อนุโมทนาบุญเลยนะ
บริเวณ ลานโพนะคะแต่
ครับ
ก็ใส่บาตรแต่เช้ากันเลยค่ะนะคะและในช่วงค่ำวันนี้ก็จะมีพิธีเวียนเทียนที่รอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชด้วย
ครับ
อ้าวไปที่
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นี่บริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางนะครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะเป็นบรรยากาศที่พระนะครับ
เฮ้ย ไม่เคยเห็น
ตักบาตรบนหลังช้างคุณรัชนีเอาแล้วคนที่ตักบาตร
บิณฑบาตบนหลังช้าง
บิณฑบาตบนหลังช้างคนตักบาตรทำไง
อ๋อก็
ก็ต้องขึ้นไปอยู่ที่ที่สูงให้สามารถที่จะใส่บาตรพระได้นะครับโอ้โห
อ๋อ ค่ะ มีทั้งหมด77รูปนะคะ
ครับ
ช้าง46เชือก
77นะฮะ
กับ 46 เชือกนะคะแหมจะสลับกัน
77รูป ครับ
ที่ไปมหาสารคามนะคะมหาสารคามสะพานอนุสรณ์150
ครับ
ปีค่ะ ให้ดูสะพานนะคะ
อุ้ยสวยงามมากสวยงามมาก
สะพานแห่งนี้เนี่ยชาวบ้านสร้างขึ้นนะคะคุณกำภูคุณผู้ชมคะ
โอ้ โหสะพานอะไรนะ
เขาเรียกว่าสะพานอนุสรณ์150 ปี
โอ้
ของวัดป่าอศิระวาสเกาะเกิ้ง
โหบรรยากาศสวยๆเนาะ โอ
คือ้ข้ามแม่น้ำชีด้วยนะ
โอ้โห
ข้ามแม่น้ำชีสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านต้องใช้เรือข้ามไปข้ามมาทีนี้พระท่านก็เห็นว่าโอ้โหกว่าจะมาวัดได้เนาะ
ครับ ครับ
เอางี้ละกันรองงบประมาณคงไม่ไหวไม่ทันเอามาช่วยกันสร้าง
เหรอพระนี่ชวนชาวบ้านไปช่วยกันสร้าง
ค่ะ ก็สำเร็จเป็นสะพานสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ไม่ต้องทอดกฐินไม่ต้องทอดพระป่า
ก็ทุกสิ่งอย่าง
ทอดสะพาน
<laughs> ก็ต้องหลายทอดแหละก็จะได้
ครับ
ระยะทาง145 เมตรนะคะสร้างขึ้นมาเมื่อ3 ปีที่แล้วปัจจุบันนี้โอ้โหสวยงามนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เหมือนกันนะ
ครับ ไปอีกที่หนึ่งครับวัดใหญ่นะฮะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่จังหวัดพิษณุโลกฮะท่านผู้ชมครับที่นี่ก็ประชาชนนะครับไปทำบุญกันโอ้โหนี่ฮะที่วัดใหญ่นะครับ แม่บรรยากาศก็นะ
เขาว่าคนแน่นวัดเลยนะ
แน่นศาลาการประเรียนเลยนะครับ แล้วก็หลากหลายวัดนะฮะที่คนไปทำบุญวัดเขื่อนขันวัดศรีวิสุทธารามวัดราชบุรณะวัดท่ามะปราง
นี่ ค่ะ
นะฮะ
คือไม่เห็นภาพคนตักบาตรเมื่อกี้
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยจะไม่อย่างนี้เนาะสมัยก่อนไม่เยอะอย่างนี้ไงคือตักบาตรใส่ทีละช้อนทีละช้อนแล้วนะ
ครับครับ
ไม่ได้ทีละทัพพีนะ
โอ
คือทัพพีเนี่ย้จะเต็มแล้วล้นเกินไปนี่ใส่ช้อนเดียวช้อนเดียวมีบาตรหลายหลายใบไงคะ
ย ใช่ หลายใบ
แล้วก็คนก็เยอะด้วย
พระก็มาฉันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยประชาชนก็ทยอยเดินทางไปทำบุญทำสังฆทานนะครับโดยเฉพาะที่วัดพระธาตุหนองบัวนะฮะในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่นะ แล้วก็
อันนี้มันก็จะมีแห่เทียนวันพรุ่งนี้
ชาวบ้านเตรียมแห่เทียนอุบลนี่แห่เทียนวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ พรุ่งนี้ค่ะวันเข้าพรรษา นะคะซึ่งช่อง 9หมายเลข30จะถ่ายทอดในวันพรุ่งนี้
ครับ
9 นาฬิกานะคะอยากจะให้ติดตามชมความสวยงามของต้นเทียนพรรษาเป็นขบวนใหญ่
นี่ ไปไม่ได้ก็ชมนะฮะเอามาใกล้หน่อยครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะ
บริเวณคลองราชโดอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะท่านรองผู้ว่าครับท่านเรวัตประสงค์นะฮะไปเป็นประธานพิธีแห่เทียนพรรษาทางน้ำโอ้สวยงามมากนะครับ
คลองที่นี่เนี่ยนะคะสวยมากยังความเป็นธรรมชาติแล้วไปถึงตลาดเก่าก็ยิ่งโอ้โหสวยกว่าเดิมอีกนะคะแล้วทำทุกปี
นี่ ครับ
เรือ150ลำแล้วทอดยาวเนี่ยค่ะริมคลองราชโดนะคะหลายคนที่เคยไปเที่ยวตลาดน้ำราชโดคงจะเคยนั่งรถเลียบคลองไปแต่ถ้าจะให้ดีนั่งเรือนะคะจะได้บรรยากาศมากเนี่ยค่ะสวยแล้วก็สวยทุกปีด้วยเป็น
ครับ สวยงามมากนะ
Unseen Thailand นะคะ
เป็นคลองที่สวยมาก รักษาคลองไว้นะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านทั้งหลายก็ช่วยกันดูแลคลองนะฮะให้สวยงามแบบนี้ตลอดไปเนาะ
โอ้ ถ้าไปวันธรรมดาจะเห็นเขายกยอนะคะมียอวางเต็มเลยแปลว่าปลาเนี่ยอุดมสมบูรณ์ราชโดก็มาจากปลาชโดนั่นแหละมันมีปลาตัวใหญ่ไง
โอ้ ครับ โอ้เขาเรียกปลาชะโด
ใหญ่กว่าปลาช่อนน่ะ
ปลาชะโด
ค่ะดูเรือเขาทำเป็นปลา
แล้วเป็นอะไรกับปลากระโห้
โอ้ปลากระโห้หน้าตายังไงอะต้องบอกก่อนเลยหน้าตาเหมือนคุณเปล่า
อ้าวหน้าตาไงเหรอ ที่บ้านมีกระจกเปล่าฮะ
<laughs> แหม
ที่บ้านมีกระจกเปล่าลองส่องดูหน่อยดิ
ได้ทีเลยนะ เมื่อกี้ก็บอกให้ไปวัดเช้ามืดและอันนี้ยังไปเทียบกับปลากระโห้อีก
ครับ <laughs>
สวยสวยสวยเห็นไหมเขาทำเป็นรูปปลาด้วย
อ้าว แล้วที่ไหนอีกฮะที่จังหวัดยะลาจังหวัดยะลานะครับที่วัดเวฬุวันหรือว่าวัดสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับเขาอันนี้พิเศษหน่อยนะฮะคุณรัชนีครับ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยไปเวียนเทียนกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันอาสาฬหบูชานะ
อ้าวทำไมอะคะ
ฮะ อ้าวเพราะว่าก็เพื่อความสะดวกสบายของประชาชนเนื่องจากว่าถ้าไปกลางค่ำกลางคืนนี่ก็อาจจะมีความไม่ปลอดภัยนะฮะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ก็จัดให้เอื้อ นะครับต่อวิถีชีวิตของประชาชนก็ไปกันตั้งแต่เที่ยงวันเลยนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
มีการเวียนเทียนนะฮะทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณรเนี่ยเวียนเทียนแล้วนะครับ
อืม โหสวยจังเลย
นี่ที่วัดเวฬุวันหรือว่าวัดสเตงนะฮะ
ค่ะ
วัดไหนอีกครับ
หมดแล้วมั้ง
แล้วก็อีกวัดหนึ่งอยากจะเชิญชวนไปเที่ยวกันนะครับ
วัดไหนคะ
ไหนๆก็ไหนๆเนี่ยนะฮะชื่อวัดชมโพธยารามอยู่ไม่ไกลครับคุณรัชนีครับ
วัดชม
ชมโพธยารามเนี่ย
ฉะเชิงเทรา
อยู่ฉะเชิงเทรา วัดนี้เนี่ยนะฮะ
เอ๊ะ เหมือนเราเคยไป เหมือนเราเคยไปเล่นคอนเสิร์ต
คุณเคยไปแล้วใช่ไหม วัดนี้ไปดูนะครับว่าเขามีพุทธสถานอะไร ที่สวยงามมาก
ใช่ไหม ที่เลียนแบบมาจากประเทศอินเดียใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ
นี่ฮะ
้
บรรยากาศ จะเห็นนี่คือเขาเรียกว่าสารนาถ
อ๋อ
ที่ประเทศอินเดีย
ค่ะ
คือมีโยมที่ศรัทธาเนี่ยเข้าไปเที่ยวพุทธสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดีย
ค่ะ
เสร็จแล้วกลับมาประเทศไทยเขาก็มีความรู้สึกว่าคนไทยกว่าจะได้ไปประเทศอินเดียนะ
โอ้ยากนะ
มันมีค่าเครื่องบินมีอะไรต่อมีอะไรมีเวลามีสุขภาพที่ดี
โอ้ อืม
นะฮะเอ๊ะถ้ามาสร้างจำลองไว้ที่ประเทศไทย
ค่ะ
เนี่ยที่วัดเนี้ยนะครับก็จะดีนะสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสไปประเทศอินเดียก็จะได้มาสักการะเขาสร้างไว้ครบหมดเลยนะ
โอ้ มีอะไรบ้างคะ
สถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานสถานที่แสดงปฐมเทศนา
อืม อุ้ยนี่ภาพนี้ดูสวยดีเจดี
นะฮะ แสดงปฐมเทศนาก็คือวันอาสาฬหบูชานี่แหละ
สูงๆนี่คืออะไรเจดีปฐมเทศนาใช่ไหม
ครับ อันนี้คือพุทธคยาไง
อ๋อพุทธคยาเหรอคะ
พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้
อ๋อดิฉันไม่เคยไปอินเดียไม่เคยไป
ไม่เคยไปเลยใช่ไหม
โอ้
นี่พุทธคยาเหมือนไหม
เมื่อไม่รู้สิไม่เคยไป
อันนี้เมืองไทยนะเมืองไทยนะนี่วัดชมโพยีอารามนะไม่ใช่ที่พุทธคยาประเทศอินเดียนะ
อ๋อ เหมือนไหมล่ะคุณเคยไปเห็นนะ
สร้างได้ก็เหมือนเลยเจดีย์นี่เขาจำลองมาเหมือนเลย
อืม อืมโอ้โหภาพเราสวยด้วยนะ
นะฮะ นี่สวยงามมาก
นี่เป็นภาพของทีมช่างภาพของช่อง9ทางสำนักข่าวไทยนะ
ครับ นี่อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะฮะที่ประเทศอินเดีย ของที่อินเดียนะครับ
อ๋อ
อันนี้ผมเคยไปมาแล้วนะฮะต้นโพต้นนี้ผมเคยไปสักการะมาแล้วเข้าไปใน
อืม
เจดีย์นะครับพุทธคยามาเรียบร้อยนะครับไปแล้วก็ชื่นใจคุณรัชนี
ค่ะ อ๋อ นี่ก็คือภาพล่าสุดเหมือนกันใช่ไหมคะเจดี
ครับ เนี่ยฮะอันนี้ที่ประเทศอินเดียตอนนี้ก็จะเล่าให้ฟังท่านผู้ชมฮะเรื่องของวันอาสาฬหบูชาประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันบูชาพระพุทธศาสนาที่สำคัญวันหนึ่งทัดเทียมกับวิสาขบูชานะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นวันสำคัญยังไงฮะสำคัญหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ท่านตรัสรู้ที่พุทธคยานี่ไง
ค่ะ
นะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่พุทธคยาพอตรัสรู้เสร็จเนี่ยตอนนั้นไม่มีใครอยู่กับท่านเลย
อืม
นะครับท่านก็ บำเพ็ญเพียร ตรวจสอบความถูกต้องทางจิตใจนะครับ
อืม
เรียกว่าภาษาพระใช้คำว่าเสวยวิมุตติสุขนะครับวิมุตติสุขความสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นจากกิเลส
อืม
ประมาณ 2-3 สัปดาห์หลังจากนั้นท่านก็เอ๊ะจะสอนใครดี
อืม
ก็คิดว่าจะสอนใครดี ก็คิดไปคิดมาแล้วก็น่าจะเป็นปัญจวัคคีย์5 คน
เอาแล้วอยู่ไหนอะปัญจวัคคีย์
ปัญจวัคคีย์5 คนหนีไปตอนที่พระพุทธเจ้าเลิกอดข้าวอดน้ำอ่ะ ตอนนั้นผอมคุณเคยเห็นภาพใช่ไหม
เคยเห็นค่ะ
ปัญจวัคคีย์เห็นพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยาชอบเอาเชียร์ใหญ่เลย
อยากกินนะ
เอาทางนี้แหละ
เออ
บรรลุแน่นอน
เออ
พอพระพุทธเจ้าบอกอุ้ยไม่ไหวตายแน่นอน หันมาบำเพ็ญจิตทางจิตใหม่ใช่ไหม ปัญจวัคคีย์หนีบอกอู้ไม่ไหวละ
เออ
หันมามากๆในกามอารมณ์แล้วไม่ไหวพวกเราหนีดีกว่าไปอยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
อ๋อหนีจากพระพุทธเจ้าไปอ๋อ
ใช่หนีเลยพระพุทธเจ้าเนี่ยฮะตรัสรู้เสร็จนึกถึงปัญจวัคคีย์ เดินทางจากพุทธคยาไปป่าอิสิเนี่ยนะฮะ260 กิโลนะคุณรัชนี
เดินเท้านะคะ
ท่านเดินเท้านะท่านไม่มีรถยนต์มารับนะไม่มีเครื่องบินบริการสมัยนั้นท่านเดินมุ่งมั่นมาก
อ๋อ อืม
ว่ากันว่าตามประวัตินี่บอกว่าเดิน11วัน ไปถึงป่าอิสิปตนะเนี่ยภาพป่าอิสิใน
อืม อันนี้คือปลายสิเหรอ
ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันที่ประเทศอินเดีย
อ๋อเหรอคะ
อันนี้คือของจริงแต่ว่าสมัยก่อนไม่มีสถูปแบบนี้
เออ
สมัยก่อนเป็นป่าจริงๆ
เออ
คำว่าป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแปลว่าป่าที่เป็นที่ให้อยู่สำหรับสัตว์พูดง่ายๆคือเป็นอุทยาน
อืม อ
ประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติของเขาอ่ะ
ืม ประมาณนั้นนะ
สำหรับที่อยู่ของสัตว์ห้ามไปล่าเนื้อล่าอะไรใช่ไหม
อืม ค่ะ
ฤาษีก็ไปอยู่กันเยอะปัญจวัคคีย์ก็ไปอยู่เยอะปัญจวัคคีย์เนี่ยหัวหน้าคือพระโกณฑัญญะ
อืม
โกณฑัญญะนี่นะอายุมากนะคุณรัชนี
ค่ะ
ตอนที่พระเจ้าตรัสประสูติใหม่ๆอ่ะ
อืม
เขาเชิญพราหมณ์เนี่ยไปทำนายทายทักใช่ไหมตอนได้5 วันนะ
ค่ะ
เชิญพราหมณ์ไปทำนายพราหมณ์ใน108 คน
อืม
ปรากฏว่าคัดให้เหลือ8 คน8 คนเนี่ยหนึ่งในนั้นมีโกณฑัญญะ
อยู่ตั้งแต่ตอนท่านยังไม่ประสูติอีกเหรอคะ
แล้วโกณฑัญญะคน7 คนเนี่ยทำนายบอกว่าถ้าอยู่เป็นฆราวาสนะจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ
อ่า
ถ้าออกบวชนะจะได้เป็นศาสดา
โอ้
แต่โกณฑัญญะทำนายบอกออกบวชแน่ได้เป็นศาสดาแน่ โกณฑัญญะนี่แบบคอยติดตามข่าวอ่านหนังสือพิมพ์ตลอดนะตอนนั้น
อืม หนังสือพิมพ์บ้านคุณมีทำไมด้วย
ว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะออกบวชเมื่อไหร่ติดตามตลอดเลยแฟนเพจอะไรเนี่ยติดตามตลอดนะ
เออ <laughs>
พอรู้ข่าวว่าเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชนะโอ้โกณฑัญญะดีใจมากชวนเพื่อนอีก4 คน รวมเป็น5 คนไง
เป็นปัญจวัคคีย์เนี่ยนะ
ตามเลยตามเป็นปัญจวัคคีย์ตามไปคอยปฏิบัติเลย
อ๋อเหมือนเป็นแฟนคลับเลยว่างั้นเถอะ
เป็นแฟนคลับเลยเป็น FC เลยนะคือคอยดูสำเร็จเมื่อไหร่พวกเราต้องเป็นกลุ่มแรกที่ได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า
เออ แล้วสุดท้ายก็ได้ฟังจริงๆด้วย
ได้ฟังเป็นคนแรกไงที่พระพุทธเจ้าไป
แล้วตรัสรู้เอ้ยเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกตรัสรู้
รู้ ได้ดวงตาเห็นธรรม
ดวงตาเห็นธรรมยังไม่ตรัสรู้ใช่ไหม
ที่ยังได้ดวงตาเห็นธรรมหมายถึงว่าธรรมะขั้นต้นที่เรียกว่าโสดาปัตติผล
อืม อืม
นะฮะโสดาปัตติมรรคเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ฟังธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
ค่ะก็ในวันนี้
นะ วันอาสาฬหบูชานี่แหละ
วันอาสาฬหบูชานี้
พอทำธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่ว่าด้วยเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่
ค่ะ
นะครับปรากฏว่าได้ดวงตาเห็นธรรมขอบวชเลยอยากบวชมาก
อืม ก็กลายเป็นมีพระสงฆ์องค์แรกรูปแรกของศาสนาพุทธ
พระพุทธเจ้าให้บวช ก็เลยเกิดพระรัตนตรัยเป็นวันแรก
ก็คือ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
และก็พระสงฆ์
ครบ3นะฮะ
ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือความหมายอยู่วันนี้เองนะคะสามอย่างนี้เองนะคะ
แก้ว3 ประการ ใช่ครับ เล่าให้ฟังนะฮะว่าโกณฑัญญะเนี่ยผูกพันกับพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะตั้งแต่ตอนเกิดได้ตั้ง5 วันนะตามเป็น
อื
FC มาเนี่ยกว่าจะได้ฟังธรรมะกันแรกนะ
ม อืม อืม
นี่คือโกณฑัญญะ
โอ้โหพระสงฆ์รูปแรกของศาสนาพุทธนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้สำคัญอย่างนี้นี่เองนะคะคนถึงไปทำบุญกันเยอะมากอย่างที่เราเห็น
ถ้าไม่มีวันนี้นะชาวพุทธก็จะไม่ได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้อะไร
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าท่านสอนพอสอนแล้วมีคนรู้
ค่ะ ค่ะ
ก็ยิ่งมั่นใจว่าเฮ้ยมีคนเข้าใจ
อืม
ก็ให้โกณฑัญญะให้วัปปะตอนหลังมาปัญจวัคคีย์นี่บวชหมดนะ
อืม ก็เข้าใจหมดอืม
บวชหมดบวชหมดก็ส่งไปสอนต่อนะครับช่วยืกันเผยแผ่ศาสนาจนถึงทุกวันนี้ฮะ
อ มค่ะ ด้วยประการฉนี้นะคะ
ครับ ฮะ
น้ำ
ยะ
มีคนสงสัยคุณนะว่าคุณบวชกี่พรรษา
ครับ ทำไม โอ้
พูดเป็นคุ้งเป็นแควไม่รู้ถูกป่ะนะ
นานเหมือนกันนะบวชนานเหมือนกัน
พูดแต่พูดถูกใช่ไหมคะเมื่อกี้
อ้าว
<laughs>
พูดไม่ถูกได้ยังไงล่ะคุณ
พูดเรื่องจริงใช่ไหมคะ
บวชเนี่ยเป็นสามเณร8เป็นพระ2ปีรวมแล้ว1ทศวรรษพอดี
10 ปี
ในดงขมิ้น
ดงขมิ้น
ดงขมิ้นก็คือบวชพระเหลืองนั่นแหละ10
คือพระเหลืองอ๋อ
ปีพอดี
ต้องยกให้ท่านมหาปริญญา
ครับ
7ประโยคถูกไหม
ครับผมครับ
สอบตกเนี่ยเห็นว่าสอบตก
เอาอย่าไปพูดถึงมัน
<laughs> ตก8ประโยค
พูดทำไมล่ะ
<laughs>